โอ้ยใส่ละ
ใส่หมองพี่น้องใส่หมอง
โอ้ไปเอาปลาบ่ได้เด้อ คนก็สิจมน้ำพวกคนบัด ปลาหยังล่ะ ปลาปากบ่
อุ้ย ปลาอย่างไรพ่อ
ปลานิ่นกับปลา สวายที่มาติดกับปลาจระเม็ด
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ปลานิ่นตัวนี้
ปลานิ่นตัวนี้ปลานิ่น
อุ้ย
มันอยู่ม่วงไม่ได้ออกบ่ได้เลยบัดนี้จังได๋บุ
ปลาใส่ใหญ่พี่น้องปลาอุ้ยจะมันใหญ่
หาวิธีเด้อขวานหนึ่ง
ปลาสวายตัวนี้ อุ้ยปลานิ่นตัวนี้คือตัวใหญ่แท้เอาไปต้ม
ปลาสบาย
อุ้ย
ปลานี่ยักษ์ โอ้ยมันจะปวดจังเลยล่ะวันนี้มาหันหนึ่งๆอยู่ครับ
มาซอยกันปดแน่พี่น้องมาซอยกันปดแน่